สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำสวนนะคะ ซื้อดินมาสี่ถุงแล้วก็ปุ๋ยขี้วัวมาหนึ่งถุงนะคะ ถุงละสี่สิบลิตร วันนี้เราจะมาทำการ ปลูกผักชุดแรกนะคะ นั่นก็คือผักกาดนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า kål นะคะ kål เพาะแล้วก็ใบออกมาได้ห้าใบนะคะ ก็ได้เวลาเอาลงดินนะคะ เราจะมาลงในบ้านปลูกผัก แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมดินนะคะ นั่นก็คือเราจะขุดดินส่วนหนึ่งออกนะคะ เป็นดินเก่าแล้วก็ใส่ดินใหม่ลงไป ใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่มีอยู่หลังบ้านนะคะ ใส่ลงไปผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอา เอ่อผักกาดที่เพาะไว้นะคะ เอามาลงเนาะ สิบสี่องศานะคะณตอนนี้ จริงๆเมื่อกี้ร้อนกว่านี้นะ แต่ว่าเปิดประตูค้างไว้มันก็เลยเอ่อลดลงมาหน่อยนึง อุณหภูมิข้างนอกนะคะ บวกเจ็ด ในนี้บวกสิบห้าอุ้ยขึ้นมาแล้วเนี่ย ปิดประตูปุ๊บ อุณหภูมิขึ้นมาเลยสิบห้าแล้ว เดี๋ยวมันก็จะพุ่งขึ้นไปจนถึงยี่สิบเกือบสามสิบนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้แดดมานะคะ ร้อนแล้ว เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเอาดินไปใส่นะคะ อันนี้คือดินใหม่ เราจะใส่ดินแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน กับดินที่มีอยู่นะคะในแปลง และหลังจากนั้นก็ ปลูกได้ค่ะ แบ่งมาทางนี้มั่งขี้วัว ตรงนั้นมั่ง ตรงนี้มั่ง โหกลิ่นมาเลย กลิ่นมาแล้ว เปลือกไข่ เดี๋ยวเราจะเปลือกไข่ใส่ด้วยนะคะ เราจะรดน้ำให้ทั่วเลยนะคะ ปุ๋ยเขาจะได้ซึมลงไปในดินเนาะ นี่นะคะ ผักที่เราจะปลูกในบ้านปลูกผักวันนี้นะคะ มี ผักกาดม่วงนะคะ เป็นเหมือนดอกไม้นะคะ สีม่วง ไอ้ที่เห็นออกแนวม่วงๆเนี่ยก็คือมันจะออกมาเป็นเหมือนดอกไม้สีม่วง เขียวๆนี่ก็ผักกาดเขียวนะคะ ออกมาทดลองชุดแรกสุดนะคะ ในบ้านปลูกผัก อุณหภูมิก็จะบวกไปประมาณที่แน่ๆหนึ่งอาทิตย์นะคะ จากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ผักแพรว จากกอเบลเลอร์เลยเหลือเท่านี้มันก็ค่อยๆแห้งค่อยๆเหี่ยวตายไปเป็นกิ่งๆนะคะ เหลือเท่านี้เดี๋ยวเราจะลงดินนะคะ ผักแพรว แล้วก็ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าแก่นตะวัน ได้มาจากเพื่อนนะคะ นีให้มาน้องนี เราก็จะปลูกในนี้ด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่อะไรดีเอ่ย อันนี้ก็ได้เนาะ ผักกาด ผักเป้าหมาย เอาลองวางก่อนดีไหม ลองวางก่อนดีไหม นี่ นี่นะคะ เราก็ตั้งเป็นจุดๆไว้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเพิ่มนะ เอาน้ำใส่บัวเล็กก่อน ใส่บัวเล็กก่อนนะคะ ค่อยรด ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้บัวใหญ่ละ เพราะว่า ไม่ต้องการใช้ความรุนแรงกับมัน นี่ มานี้ นี่ก็คือกะหล่ำม่วงนะคะ เอ้ยไม่ใช่กะหล่ำนะ ผักกาดนะคะ มันไม่ใช่เป็นหัวดอกกะหล่ำนะคะ เป็นผักกาด เหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งนะคะ นี่พอดีเลยเห็นไหมคะเนี่ย รากเขากำลังงามเลย แล้วก็ โอ้ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยปลูกอย่างทนุถนอม เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างแพงนะคะ กะหล่ำเอ๊ะผักกาดม่วงเนี่ย เป็นครั้งแรกปีแรกที่ปลูกนะคะ นั่นแหละพอดีคุณหนูพรแนะนำมา ให้ปลูกผักกาดแคล ตอนที่ซื้อไอ้ผักกาดแคลที่ว่าก็เจอตัวนี้ด้วยก็เลยซื้อมาสอง สองเมล็ดพันธุ์ แล้วเราก็รดน้ำอีกแบบนี้ จะได้แน่นเนาะ นี่ เดี๋ยวปลูกเสร็จนะคะ เราจะคลุมนะ เราจะคลุมด้วยผ้าไฟเบอร์อีกรอบนึงนะคะ รอบๆเนี่ย ที่ผนังเนี่ย ก่อนเข้านอนนะคะ ก่อน ก่อนเข้านอน ค่อยมาคลุม ต่อมาหลุมที่สองค่ะ ช่วงนี้ก็มีเนื้อที่ในการปลูกค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ปลูกอะไรหลากหลายเนาะ ปลูกแต่อันนี้ผักกาดไปก่อน ก็ปลูกห่างๆได้นะคะ แบบเดียวกับเมื่อกี้นะคะ อันนี้สีม่วงเหมือนกัน อันนี้มาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย Kom hit. อันนี้ผักแคล สีเขียวนะคะรุ่นนี้ สีเขียวใบหยักๆ นี่รากเขาอย่างสวย สุดท้ายค่ะทีนี้ ผักแพรว หลุมสุดท้าย นี่ก็คือ หน้าตาผักแพรวนะคะนี่ เราจะมาดูนะว่ารากเขาเป็นยังไงกิ่งนี้ อันนี้รู้สึกกิ่งใหญ่สุด ตายหรือยังเนาะ อันนี้กิ่งใหญ่สุดนะคะตอนที่ซื้อมา นี่สังเกตเลยอยู่ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ห่ออยู่ เราก็อ่ะฝังลงไปเลย เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันตายหรือเปล่า แห้งก็มีสดก็มี แต่กิ่งนี้น่าจะสด กิ่งนี้น่าจะสด อืมอันนี้เห็นรากสดอยู่มีความสดนะคะกิ่งนี้ นี่ ก็ฝังไปด้วยกันเลยเนาะ อ่าเรียบร้อยค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะคลิปนี้ ผ้าไฟเบอร์นะคะเราก็ขึงกันไว้นิดหน่อยพอนะคะเพราะว่า ผ้าเหลือแค่นี้จริงๆเดี๋ยววันหลังไปซื้อมานะคะเพิ่ม ค่อยมาขึงเพิ่มเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจทำสวนปลูกผักวันนี้